คุณสามารถสร้างชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยคำยืนยันเชิงบวกกับตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง สิบห้า นาทีทุกเช้า ให้พร้อมรับวันใหม่ ด้วยความทรงพลังและอุดมสมบูรณ์ ฉันเฉลิมฉลองกับการมีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน ร่างกายและจิตใจของฉันเป็นหนึ่งเดียวกัน จิตใจของฉันโฟกัสไปที่ความอุดมสมบูรณ์และความเป็นไปได้ ฉันเลือกที่จะรวย ฉันเลือกที่จะสำเร็จ ฉันเปล่งประกายอยู่เสมอ ฉันสงบและเป็นสุข ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันรับผิดชอบ ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันเลือกว่าฉันจะเป็นใคร อย่างไร ตามเสียงในหัวของฉัน ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันพูด คิด ทำ ด้วยความชัดเจนในเป้าหมาย ฉันกล้าหาญและมุ่งมั่น ฉันเติบโตอย่างสวยงาม ฉันรักทุกส่วนของร่างกายฉัน ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ทั้งหมดของร่างกายฉันสวยงาม ชีวิตคือของขวัญ ฉันหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยความรักและความคิดเชิงบวก สุขภาพร่างกายของฉันแข็งแรง ฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน ฉันใจดีและเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ฉันเชื่อในปาฏิหาริย์ ฉันสดใสและมีความสุข ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันให้เกียรติตัวเอง ฉันยอมรับความเป็นตัวเอง ฉันมีเอกลักษณ์ในแบบของฉัน ฉันมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ฉันเรียนรู้และตั้งคำถามที่ดีเสมอ ฉันอยู่กับปัจจุบัน วันนี้ฉันขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัด ทำสิ่งดีและรับผิดชอบ ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง กำลังใจของฉันคือการมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย ฉันเป็นที่รัก ฉันคือคนสำคัญ ฉันเลือกที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน ฉันอนุญาต เปิดรับโอกาสดีๆให้เข้ามาหาฉัน ฉันปล่อยวางสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ฉันโฟกัสไปที่จุดแข็งและสิ่งที่ฉันควบคุมได้ ฉันมีพลังแบบสูงสุด พลังงานของฉันดึงดูดเงินทุกวัน พลังงานของฉันทำให้ฉันมีสุขภาพที่ดี มีออร่ามหาเศรษฐี ฉันทรงพลังมากขึ้นทุกวัน ฉันเต็มใจที่จะปล่อยความกังวลและความเครียดออกไป ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ความรักเยียวยาจิตใจของฉัน ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความรัก ฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งที่ฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้ ฉันดีพอและคู่ควรกับความสุขและสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งดี ร่างกายของฉันฟื้นตัวในช่วงเวลานี้ ฉันเฉลิมฉลองกับการมีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน ร่างกายและจิตใจของฉันเป็นหนึ่งเดียวกัน จิตใจของฉันโฟกัสไปที่ความอุดมสมบูรณ์และความเป็นไปได้ ฉันเลือกที่จะรวย ฉันเลือกที่จะสำเร็จ ฉันเปล่งประกายอยู่เสมอ ฉันสงบและเป็นสุข ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันรับผิดชอบ ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันเลือกว่าฉันจะเป็นใคร อย่างไร ตามเสียงในหัวของฉัน ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันพูด คิด ทำ ด้วยความชัดเจนในเป้าหมาย ฉันกล้าหาญและมุ่งมั่น ฉันเติบโตอย่างสวยงาม ฉันรักทุกส่วนของร่างกายฉัน ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ทั้งหมดของร่างกายฉันสวยงาม ชีวิตคือของขวัญ ฉันหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยความรักและความคิดเชิงบวก สุขภาพร่างกายของฉันแข็งแรง ฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน ฉันใจดีและเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ฉันเชื่อในปาฏิหาริย์ ฉันสดใสและมีความสุข ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันให้เกียรติตัวเอง ฉันยอมรับความเป็นตัวเอง ฉันมีเอกลักษณ์ในแบบของฉัน ฉันมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ฉันเรียนรู้และตั้งคำถามที่ดีเสมอ ฉันอยู่กับปัจจุบัน วันนี้ฉันขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัด ทำสิ่งดีและรับผิดชอบ ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง กำลังใจของฉันคือการมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย ฉันเป็นที่รัก ฉันคือคนสำคัญ ฉันเลือกที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน ฉันอนุญาต เปิดรับโอกาสดีๆให้เข้ามาหาฉัน ฉันปล่อยวางสิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ ฉันโฟกัสไปที่จุดแข็งและสิ่งที่ฉันควบคุมได้ ฉันมีพลังแบบสูงสุด พลังงานของฉันดึงดูดเงินทุกวัน พลังงานของฉันทำให้ฉันมีสุขภาพที่ดี มีออร่ามหาเศรษฐี ฉันทรงพลังมากขึ้นทุกวัน ฉันเต็มใจที่จะปล่อยความกังวลและความเครียดออกไป ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันมีความสุขกับปัจจุบัน ความรักเยียวยาจิตใจของฉัน ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความรัก ฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งที่ฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้ ฉันดีพอและคู่ควรกับความสุขและสำเร็จ ฉันสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งดี ร่างกายของฉันฟื้นตัวในช่วงเวลานี้ ฉันรักทุกส่วนของร่างกายฉัน ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันเคารพตัวเอง ฉันเต็มใจที่จะเติบโตและเรียนรู้ ฉันเฉลิมฉลองกับการมีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน ร่างกายและจิตใจของฉันเป็นหนึ่งเดียวกัน จิตใจของฉันโฟกัสไปที่ความอุดมสมบูรณ์และความเป็นไปได้ ฉันเลือกที่จะรวย ฉันเลือกที่จะสำเร็จ ฉันเปล่งประกายอยู่เสมอ ฉันสงบและเป็นสุข ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีศักยภาพ ฉันรับผิดชอบ ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ฉันเลือกว่าฉันจะเป็นใคร อย่างไร ตามเสียงในหัวของฉัน ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันพูด คิด ทำ ด้วยความชัดเจนในเป้าหมาย ฉันกล้าหาญและมุ่งมั่น ฉันเติบโตอย่างสวยงาม ฉันรักทุกส่วนของร่างกายฉัน ฉันยอมรับทุกส่วนของร่างกาย ทั้งหมดของร่างกายฉันสวยงาม ชีวิตคือของขวัญ ฉันหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยความรักและความคิดเชิงบวก สุขภาพร่างกายของฉันแข็งแรง ฉันเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน ฉันใจดีและเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ฉันเชื่อในปาฏิหาริย์ ฉันสดใสและมีความสุข ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันให้เกียรติตัวเอง ฉันยอมรับความเป็นตัวเอง ฉันมีเอกลักษณ์ในแบบของฉัน ฉันมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ฉันเรียนรู้และตั้งคำถามที่ดีเสมอ ฉันอยู่กับปัจจุบัน วันนี้ฉันขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัด ทำสิ่งดีและรับผิดชอบ ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง กำลังใจของฉันคือการมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย ฉันเป็นที่รัก ฉันคือคนสำคัญ ฉันเลือกที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง